ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกคนเข้าสู่การเดาล้วนๆตัวอย่างล่าสุดของ Peninsula ภาพยนตร์ที่ set up เหตุการณ์ 4 ปีหลัง Train to Busan ภาพยนตร์ซอมบี้ด่วนนรกที่สร้างความคลั่งไปทั่วโลก ในคลิปนี้เราจะมานั่งดูกันว่า ตัวอย่างล่าสุดนี้ได้บอกอะไรกับเราบ้าง ซึ่งผมบอกได้เลยว่าเจ๋งๆทั้งนั้น และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กระทืบหนังด้วยแล้วกันนะครับคนละหนึ่งกำลังใจเพื่อไปต่อในคลิปหน้านะและสำหรับคลิปนี้ ผมว่าเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ เรื่องแรกที่ผมอยากจะพูดเลยก็คือเนื้อเรื่องตามตัวอย่างหนัง เรามาดูกันดีกว่าว่าตัวอย่างหนังนั้นได้พูดถึงเรื่องราวอะไรบ้าง ในตัวอย่างหนังนะครับจะเล่าถึงกลุ่มชายกลุ่มหนึ่งที่ได้รับงานให้ไปชิงรถบรรทุกมาคันหนึ่ง ซึ่งถ้านำกลับมาได้พร้อมกับชีวิตของพวกเขา เขาก็จะได้เงินค่าหัวอีกหัวละ2,500,000 ดอลลาร์สหรัฐ ตีเป็นเงินเกาหลีก็ประมาณ 30,000 ล้านวอน จริงๆมัน 30,000 กว่าล้านวอนเลยนะ และถ้าตีเป็นเงินไทยก็จะอยู่ที่ประมาณ 775 ล้านบาท เยอะมากๆ ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าค่าเงินในยุคนั้น ในยุคที่ทุกอย่างล่มสลาย ค่าเงินขนาดนี้มันจะมีค่าสักเท่าไหร่ คุณคิดว่าไงก็ลองคอมเมนต์หน่อยแล้วกันนะฮะ ต่อมาครับหลังจากที่พระเอกและทีมงานนั้นได้รับงาน ก็ดูเหมือนกับว่าพวกเขาจะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งเพื่อไปขโมยรถบรรทุก ซึ่งนี่ก็อาจจะบอกได้ว่าฝั่งที่พวกเขาอยู่ คืออีกฝั่งตรงข้ามของปูซาน ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเป็นที่ไหนนะฮะ ใครที่พอจะเดาได้ก็ลองคอมเมนต์หน่อยละกันว่าพวกเขาข้ามน้ำข้ามทะเลมาจากที่ใด และเมื่อพวกเขาข้ามไปได้นะครับก็ดูเหมือนกับว่าจะพากันแยกย้าย กลุ่มของพระเอกก็จะพากันไปปะทะกับซอมบี้ และก็โชคดีที่มีคนมาช่วย ในฉากนี้เราจะเห็นเด็ก2คนในรถนะครับซึ่งก็ไม่รู้ว่าเป็นลูกของพระเอกจาก Train to Busan หรือเปล่า ก็ขอย้ำว่าเดาล้วนๆนะฮะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งที่ไปเจอรถตู้ก็ดูท่าจะโชคร้ายครับ ทางฝั่งนั้นเนี่ยเหมือนจะถูกจับเข้าเล่นเกมนรก แต่ผมขอเดาไปอีกทางแล้วกันนะครับ บางทีแล้วเนี่ยกลุ่มของพระเอกอาจจะไม่ได้แยกกลุ่มกันไป แต่ไปด้วยกันนี่แหละ แต่ว่าถูกจับได้ซะก่อนแล้วก็เลยมีคนมาช่วย แต่คนที่มาช่วยพระเอกนั้นไม่สามารถช่วยได้ทุกคนทำให้มีคนในกลุ่มพระเอกคนหนึ่งกลายเป็นผู้โชคร้าย ถูกฝั่งเจ้าของรถบรรทุกจับเข้าเล่นเกมนรก ซึ่งเกมนรกที่ว่านี้มันก็ดูเหมือนจะเป็นนรกจริงๆนั่นแหละ ซึ่งภาพเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยฮะ ส่วนเรื่องที่ว่าเขาจะรอดออกมาไหมนั้นอันนี้ผมไม่แน่ใจนะฮะ แต่ฉากต่อมาก็ดูเหมือนกับว่าพระเอกเนี่ยจะถูกคนที่ช่วยเขาจับไปแล้วก็โดนซักถามนะฮะว่ามาทำอะไรที่นี่ จนฝั่งที่ช่วยพระเอกได้รู้เหตุผลครับ แล้วก็ทำข้อตกลงกัน แล้วทั้งหมดจึงมีเป้าหมายเดียวกันในการที่จะไปชิงรถบรรทุก แล้วก็ไปช่วยเพื่อนพระเอกออกมาจากเกมนรก ซึ่งมาดูไปถึงช่วงท้ายๆของตัวอย่างนะครับก็จะเห็นได้ว่าพวกเขานั้นสามารถชิงรถบรรทุกมาได้ แล้วก็ถูกไล่ล่าโดยเจ้าของรถ และดูเหมือนกับว่าแก๊งนั้นจะเป็นขาใหญ่ของเมืองนี้ซะด้วย ซึ่ง feel ในช่วงฉากนี้ก็ทำให้เรารู้สึกเหมือนได้ดู Mad Max อยู่เลยนะ ส่วนเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไร และจะเป็นไปตามที่ผมเดาหรือเปล่านั้น ก็ต้องไปชมกันเองนะครับผมใน Peninsula เร็วๆนี้ในโรงภาพยนตร์จ้า มาต่อกันที่เรื่องต่อมาที่ผมอยากจะพูดเลยแล้วกัน ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆสำหรับตัวอย่างนี้ไม่พูดไม่ได้ ซึ่งเรื่องนั้นก็คือเรื่องของซอมบี้ ในตัวอย่างนี้ได้โชว์ให้เห็นจุดเล็กๆนะครับผมว่าซอมบี้เนี่ยมีจุดเริ่มแพร่เชื้อมาจากตรงไหน จากนั้นก็พาเราเข้าสู่โลก 4 ปีหลัง Train to Busan ที่มันทั้งร้างทั้งมืดดูรวมๆแล้วหลอนๆแต่มีเสน่ห์เหลือเกิน ซึ่งมันเป็นที่อยู่ชั้นดีของเหล่าซอมบี้เลย ผมขอนิยามซอมบี้ใน Peninsula ว่าเป็นพวกรักสงบในความมืด คือถ้ามีแสงสว่างนี่กูพุ่งใส่ทั้งฝูง หรือถ้ามีใครมาแว้นหรือว่ามาบีบแตร หรือแม้แต่ส่งเสียงดังเนี่ย คือพวกแม่งก็พร้อมที่จะออกไปขย้ำพวกมึงทั้งฝูงเลย คือรู้สึกเลยว่ามนุษย์เนี่ยกลายเป็นฝ่ายระรานซอมบี้ซะมากกว่านะในหนังเรื่องนี้ และถ้าสังเกตในหลายๆฉากครับเราก็จะเห็นว่ามีการใช้พลุและไฟหน้ารถมาเป็นตัวเปิดฉากเรียกซอมบี้อยู่หลายซีนเลย และดูเหมือนกับว่ารถทุกคันในเมืองนี้ที่มีคนใช้อะนะจะถูกปรับแต่งมาเพื่อรับมือกับเหตุการณ์ซอมบี้โดยเฉพาะ หรือง่ายๆก็คือเป็นรถธรรมดาที่ถูกดัดแปลงให้สามารถออกไปพุ่งชนซอมบี้ได้อะส่วนอาวุธหลักๆของหนังเรื่องนี้ก็น่าจะเน้นไปที่ปืน ถ้าจะถามผมว่าทำไมเขาต้องเน้นใช้ปืนเพราะความเท่เหรอ ส่วนตัวแล้วผมมองเพราะว่าเวลายิงปืนนั้น มันจะมีทั้งเสียงดัง และก็มีทั้งประกายไฟ ซึ่งเป็น2อย่างที่ซอมบี้ใน Peninsula ชอบพอดี แน่นอนก็ผมล่อซอมบี้ได้อย่างชะงักนักเลย ส่วนตอนจบของหนังถ้าถามผมว่า Peninsula มา feel นี้เนี่ยควรจะจบแบบไหนดี ผมมองว่ามันน่าจะจบแบบหดหู่ฮะ ทุกตัวละครตายหมดเลยไม่ก็แบบสร้างความสิ้นหวังขั้นสูงสุดให้กับหนัง หรือกับตัวละครที่เรานั้นผูกพันไปแล้ว ซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นตอนจบที่ดูเข้ากับ Peninsula ดีนะ แต่ว่าหนังจริง ๆ แล้วจะจบยังไงนะมันก็เรื่องของเขาครับ ติดตามกันได้เร็วๆนี้ในโรงภาพยนตร์ ส่วนคลิปหน้าผมจะกลับมาพูดถึง Peninsula อีกไหม อันนี้ก็ต้องรอติดตามกันนะผมฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามกันทิ้งไว้ด้วย ก็หวังว่าจะได้เจอทุกคนอีกนะครับ ขอบคุณที่ฟังมาจนจบเลยสำหรับตอนนี้ผมดีเจกราฟขอตัวลาไปก่อนไว้กลับมาเจอกันใหม่ครับ Bye see you again.